สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันทีวีเรื่องราวกีฬาที่น่าสนใจยังอยู่ในโหมดของวอลเลย์บอลครับช่วงนี้ฮะสำคัญที่สุดคือการชิงแชมป์โลกในประเทศเราต้องพูดถึงกันเยอะๆยาวๆตลอดทัวร์นาเมนต์แน่นอนเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะพิชิตใจชาวโลกให้ได้ในการจัดวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกในครั้งนี้นะครับเพื่อโอกาสในครั้งหน้าต่อไปแต่ก็ต้องยอมรับว่าบางจุดเราก็บกพร่องหลายประการนะครับที่ดราม่าของวันนี้ก็คือสนามนะครับที่ตุรกีไปเล่นนะครับที่โคราชเกิดเหตุการณ์ผู้เล่นตุรกีลื่นล้มครับแล้วที่นั่นก็เรียกว่าอาการหนักเช่นกันแฟนๆก็ไปดูด้วยความยากลำบากนะฮะทั้งทางเข้าของสนามโคราชเอ่ยทั้งทางเดินของผู้เล่นเอ่ยมันเป็นเรื่องของภัยธรรมชาตินะแบบนี้แต่ว่าเขาก็มีการเรียกร้องกันว่าผู้จัดนะครับที่ฝนตกพื้นที่ที่มีน้ำขังนะก็หาวิธีแก้ไขด้วยอย่างเงี้ยนะเพราะว่าผมบอกเลยฝั่งตุรกีด่าฉ่ำนะฮะเออคือตุรกีนี่ไม่ได้ญาติดีอยู่แล้วเขาดราม่ามาตั้งแต่เรื่องของสนามความจุน้อยไม่สวยอะไรเงี้ยนะเรื่องของการปรับเปลี่ยนปรับปรุงนะฮะการใช้เทคนิคในการจัดเตรียมสนามก็สวยขึ้นก็ได้รับเสียงชื่นชมไปทีนี้เรามาโดนเรื่องของภัยธรรมชาติอีกแต่คนที่ล้มเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบว่าซีเรียสอะไรเยอะนะเขาก็รู้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุห้ามฟ้าฝนก็ลำบากนะมันดีที่ว่าเขาไม่เป็นอะไรมากตุรกีก็จะงัดกับสเปนในวันพรุ่งนี้นะเชื่อว่าแฟนแฟนๆของตุรกีก็เยอะนะใครเชียร์วากัสใครเชียร์คาราคุสไปเตรียมตัวกันได้ส่วนที่น่าชื่นอกชื่นใจอีกนะครับเธอคนนี้ทำคอนเทนต์ไม่หยุดนะสำหรับผู้เล่นชาวยูเครนอุยาน่าหลังจากเธอชิมข้าวเหนียวมะม่วงครับล่าสุดปิดจมูกครับกินทุเรียนครับท่านเธอให้คะแนนทุเรียนนี่ติดลบร้อยไปเลยทีเดียวและเธอก็บอกว่านี่คือครั้งแรกและครั้งสุดท้ายมันโหดจริงนะฮะอันนี้ไม่แปลกใจไม่เป็นไรแต่เธอได้เผยถึง signature นะฮะของประเทศไทยไปแล้วทุเรียนตัวผมผมก็ไม่ชอบนะทุเรียนนะคนไทยเองบางคนก็ยังไม่ชอบ <laughs> แต่ว่านี่คือสินค้าระดับพรีเมียมของเราจริงๆคนที่ชอบก็ชอบนะแพงเท่าไหร่ก็ขายดีเธอก็โปรโมทให้ฟรีๆกันไปเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมี รายงานเรื่องราวดีๆนะฮะของการจัดการแข่งขันอีกด้วยแต่ว่าณตอนนี้นะครับมาพูดถึงสาวไทยของเรากันต่อหลังจากการเอาชนะทีมชาติอียิปต์ไปได้สามต่อหนึ่งเซตนะฮะสิ่งที่เสียดายที่สุดเลยของแฟนวอลเลย์บอลไทยคือการอดที่จะทำคะแนนนะครับ ห้าจุดหกสาม คือถ้าเราชนะ สามศูนย์ นี่ ห้าจุดหกสาม นี่เราชนะ สามหนึ่ง นี่ได้มาอยู่ที่ สองจุดห้า มันไม่เพียงพอต่อการแซงขึ้นอันดับ ยี่สิบ นะครับแต่ว่าคะแนนเนี่ยมันก็สามารถทำให้หนีเวียดนามไปได้อีกจากที่จ่อคอหอยกันก็หนีไปราวเจ็ดคะแนนแล้วตอนนี้นะครับเวียดนามยังมีเกมหนักๆที่รออยู่เพียบแต่พวกเขาก็หวังเอาชนะเคนยานะเออก็จะช่วยบวกคะแนนของเขาไปอีกซึ่งเรื่องของอันดับแรงกิ้งเนี่ยมันไม่น่าห่วงเท่ากับการที่จะเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบนะครับเพราะตอนนี้สวีเดนครับสวีเดนที่เป็นคู่แข่งสำคัญของเราซึ่งฟอร์มเขาดีมาโดยตลอดเขาโดนเนเธอร์แลนด์เฉือนเพียงแค่ สามต่อสอง พวกเขามีแต้มกับเนเธอร์แลนด์ทำให้วันนี้สวีเดนเก็บหนึ่งแต้มเราเก็บสามแต้มเนเธอร์แลนด์เก็บสองถ้าเกิดว่าสวีเดนชนะเราได้เนี่ยเราแทบจะจบเหมือนกันเพราะดูแล้วการที่สวีเดนจะเอาชนะอียิปต์ สามศูนย์ ที่เราพลาดไปแล้วที่จะเอาชนะ สามศูนย์ เนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์สูงมากถ้าใครตามดูฟอร์มของสวีเดนในการเจอกับเนเธอร์แลนด์เนี่ยต้องบอกว่าเล่นดีจัดแล้วเสิร์ฟดีด้วยเสิร์ฟดีเมื่อไหร่เราเจอปัญหาเลยบอลแรกเรานะครับตบหนักที่ต้องระวังที่สุดฮักส์นะฮะตบใส่เราห้าคำแน่ๆนะเราจะปิดเขายังไงสำคัญละเกมรุกเร็วเราต้องมานะเพราะว่ามีความช้าเห็นอยู่แต่หนักหนักจริงตีแบบเหนือบล็อกด้วยนี่แหละคือเกมสำคัญที่สุดของไทยในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้สำคัญนอกจากสำคัญต่อการเข้ารอบแล้วนะครับยังสำคัญต่ออันดับ ranking สวีเดนณปัจจุบันอยู่อันดับ ยี่สิบหก ของโลกเราอันดับเหนือกว่าที่ ยี่สิบเอ็ด ของโลกถ้าเกิดว่าเราแพ้ไปปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะล่วงจากอันดับปัจจุบันนี้ไปอยู่อันดับที่ ยี่สิบหก ประมาณนั้นเลยลบกันเป็น สิบ สิบ แต้มโอ้โหและสำคัญเหงียนแซงแน่นอนอันดับหนึ่งอาเซียนเหงียนอยู่เฉยๆจะแซงนะครับแต่เหงียนก็มีแมตช์แข่งเหมือนกันเดี๋ยวค่อยดูฟอร์มกันเพราะว่าเหงียนแข่งวันพรุ่งนี้กับโปแลนด์น่าจะโดนลบลงไปอีกแต่เราไม่โฟกัสเหงียนเยอะตอนนี้เราเอาตัวรอดก่อนนะถ้าเราชนะเราพุ่งขึ้นอันดับ สิบเก้า แน่นอนนะครับแต่เราแพ้เราจะตกไปเป็นอันดับที่ ยี่สิบหก ไกลไปหน้าเลยซึ่งวันนี้ได้เห็นไปแล้วนะใครฟอร์มดีฟอร์ม drop อย่างไรนะโหดสุดคือเหมือนเดิมควีนบีมพิมพิชยาก๊กรัมนะฮะสิบเก้าแต้มศศิภาพรสิบเอ็ดแต้มทัดดาวสิบหกชัชจุออนสิบสี่ที่แบบน้อยสุดๆเลยอ่ะก็คงจะเป็นน้องเฟิร์นวริศราสิทธาเลอร์ที่ทำแต้มไม่ได้แล้วก็เพียวเนี่ยทำหนึ่งแต้มนะคือต้องเรียกฟอร์มโดยด่วนอย่างเพียวนี่เคยเป็นหัวใจหลักเป็นกัปตันทีมได้รับฉายาว่าเป็นธนูคู่กับพิมพิชยาเนี่ยต้องโดดขึ้นมาให้ได้นะครับทุกคนคือต้อง top สุดๆถึงจะทำให้เราเข้ารอบไปได้เพราะตามฟอร์มที่เจออียิปต์เนี่ยถ้าตัวหลักพอไหวถ้าแบบสำรองลงมาเนี่ยเป็นเรื่องเลยเหมือนกันซึ่งโค้ชอ๊อตพูดถึงความผิดพลาดนะครับเหล่านี้ครับเขาพูดยังไงบ้างเชื่อว่าหลายคนอยากฟังโค้ชอ๊อตบอกว่าในแมตช์นี้เนี่ยเซตแรกยังรู้สึกว่านักกีฬาหลายคนดูเกร็งๆจนมาเซตที่สองก็มีข้อบกพร่องอาจจะเพราะนักกีฬาเราตั้งใจเกินไปเลยดูเล่นไม่อิสระจบสกอร์ไม่ได้มันเลยสะดุดไปโดยเฉพาะนะในกรณีที่ต้องเปลี่ยนชัชชุออนออกไปเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บแต่ทีมแพทย์ทางกายภาพก็ทำการรักษาเร่งด่วนทำให้เซตสามและเซตสี่กลับมาได้ซึ่งก็เป็นเกมของเราแต่มันก็ยังไม่เสถียร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ต้องมาปรับปรุงในเกมที่เจอกับสวีเดนในนัดที่สองเป็นเกมสำคัญมากกับเราเราจะเห็นว่าวันนี้สวีเดนเล่นเล่นดีมากโดยเฉพาะอิซาเบล ฮักส์มีการตบที่รุนแรงและการเสิร์ฟที่ดีและยังทำแต้มได้มากจุดเด่นของสวีเดนคือการเสิร์ฟดีและบล็อกตัวใหญ่เกมรุกดีพละกำลังซึ่งเราจะต้องศึกษาให้ละเอียดรอบคอบโค้ชอ๊อตคิดว่าตอนนี้นักกีฬาไทยเหนื่อยล้าครับและก็ต้องตรวจสภาพร่างกายให้ละเอียดว่ามีอาการบาดเจ็บไหม ส่วนอาการของชัชชุออนต้องขอเช็คอีกทีแต่เขาฟื้นมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่บ้านจังหวะใช้หัวไหล่มากก็คิดว่าไม่ได้เจ็บมากส่วนอัชราพรคงยศที่ยังไม่ได้ค่อยได้ลงเล่นเนี่ยเขาพยายามเรียกฟอร์มตัวเองอยู่บวกกับตอนนี้มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะนั่นคือสิ่งที่โค้ชบอกเกี่ยวกับเพียวอัชราพรคงยศว่าทำไมเธอถึง drop ลงไปก็พยายามให้เพียวเนี่ยเรียกฟอร์มคือถ้าฟอร์มกลับมาในตอนรุ่งๆอ่ะโอกาสในความเป็นไปได้ที่จะสู้กับความหนักหน่วงของสวีเดนก็เป็นไปได้สูงแต่ก็มันจะมันจะเป็นในช่วงหลังๆเนี่ยมันจะเป็นว่าวันหนึ่งคนหนึ่งฟอร์มดีคนหนึ่งฟอร์มไม่ดีคนหนึ่งฟอร์มดีอีกคนกับฟอร์มไม่ดี สวีเดนมีอิซาเบลก็เหมือนกับเวียดนามมีตู้เย็นนั่นแหละอยู่ที่ว่าเราจะรับมือยังไงเท่านั้นเองนั่นคือด้านของโค้ชอ๊อดนะฮะที่มีต่อเกมเกมนี้ผมว่าแกก็คงจะเซ็งนะโอกาสที่เราจะสะสมคะแนนระดับโลกวันนี้มันเยอะจริงๆนะที่จะ สามศูนย์ แต่เราได้ สามหนึ่ง ก็ไปหาบวกเอากับสวีเดนนี่แหละนะฮะหวังและเชื่อแบบนั้นซึ่งหลังจบเกมข่าวดีๆมันก็มีนะครับล่าสุดนั้นการันตีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับยอด Engage ของ Volleyball World หลังจากที่ล้านไม่แตกนะฮะตอนนี้ล้านแตกไปที่เรียบร้อยนะฮะขนาดพูดอยู่เนี่ยคุณอาจจะยังไม่เห็นวิวล้านนะจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน แปดแสน แต่ว่าหลังบ้านคำนวณแล้วล้านแตกแน่นอนคุณได้เห็นแน่นอนของ Volleyball World ครับปลื้มอกปลื้มใจอีกแล้วเปิดสนามถ่ายให้เราดูสดๆกันไปเลยนะเพราะว่ายอดที่เราทำไว้เนี่ยใน วี เอ็น แอล นะสุดท้ายนะฮะเราทำไปที่สองล้านเจ็ดมันเซอร์ไพรส์สำหรับเขาทุกเกมที่มีไทยลงทำการแข่งขันและผ่านถัดมาเนี่ยราวเดือนกว่านะฮะ Volleyball World ถึงจะทำยอดวิวขึ้นมาแตะหลักล้านได้อีกครั้งหนึ่งถือว่าเราเซอร์ไพรส์เขาอย่างต่อเนื่องนี่คือสิ่งที่เขาปลื้มในเรานะเรายังคงเป็นลูกรักของ FIVB นั่นข่าวดีๆที่จะเสิร์ฟก่อนนอนในค่ำคืนนี้และนั่นคือเรื่องราวของจันทานทีวีคิดเห็นเป็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะฮะคุยในเกมยังไม่จุใจนะมาอ่านต่อในนี้อีกวันนี้ไปกันแล้วจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า
ไลค์กด subscribe ให้ผมนะจ๊ะผมสิบ่ลืมบุญคุณหลายกดแน่แน่อาจารย์